สาวญี่ปุ่นตัดสินใจนั่งเครื่องบินมาเที่ยวประเทศไทย และเธอหวังว่าจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่จากบ้านเกิดของเธออย่างสิ้นเชิง และหวังว่าจะได้รับประสบการณ์ ที่น่าจดจำกลับไปบ้านเกิดของตัวเองกับการมาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ เธอจะได้กินอาหารอร่อยเหมือนการท่องเที่ยวแนะนำไว้ไหม และการมาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ เธอจะโดนเอาเปรียบเรื่องราคาสินค้าหรือเปล่า และเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร มารับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าสาวญี่ปุ่นตัดสินใจมาเที่ยวไทย เธอจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรมที่ประเทศไทยเรา เธอเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวแฟชั่น และความงามนะครับ โดยเน้นใช้ชีวิตประจำวันแบบเป็นตัวเอง เธอมีชื่อช่องทาง YouTube ว่า อายามิน ฟุคุยามะ อายามิ ทั้งนี้เธอเดินทางมากับเพื่อนสาว และเธอก็มาถึงประเทศไทยแล้ว ทันทีที่เธอเดินทางมาถึงสนามบิน เธอก็ประทับใจกับความกว้างขวางของสนามบิน และสะอาดมีระเบียบ มีร้านค้ามากมาย และสิ่งอำนวยความสะดวก เธอตั้งใจว่าเธอต้องหาร้านชาไทยที่เธออยากลองมานาน และเธอก็ได้เจอกับร้านนั้น เธอก็ได้ซื้อมาทดลองคนละแก้วกับเพื่อนของเธอ เสร็จ เธอก็เลือกแท็กซี่ไปยังโรงแรมที่จองไว้ เมื่อเดินทางมาถึงโรงแรม เธอก็ประทับใจกับความสะอาดและเรียบร้อย กว้างขวางอีกด้วย บรรยากาศรอบๆที่พักก็ดี และเธอก็ได้จัดเตรียมข้าวของ และพร้อมออกไปลุยเพื่อสำรวจดูประเทศไทย และหามื้อเย็นกินอีกด้วย เธอดูตื่นเต้นมากกับการออกมาสำรวจประเทศไทยในครั้งนี้ และเธอก็ได้มองเห็นห้างสรรพสินค้าอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเธออีกด้วย และเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้าง เพื่อจะไปหามื้อเย็นกินกัน ภาพก็ตัดมาตอนที่เธอนั่งสั่งอาหารบนร้านอาหารแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้า เธอก็ได้สั่งน้ำผลไม้และก็ปูผัดผงกะหรี่มาหนึ่งจาน เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ เธอก็ได้ตกใจมาก เพราะอาหารที่เธอสั่งมันใหญ่กว่าที่เธอคิด เมื่อได้ลองชิมคำแรก เธอก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กินอาหารอร่อยอย่างนี้ และเธอก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับรู้ถึงความอร่อยนี้ และเธออยากบอกว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูอาหารไทยที่อร่อยไม่แพ้ชาติใดเลย หลังจากทานอาหารเสร็จ เธอก็ได้เดินเยี่ยมชมร้านอาหารต่างๆ และเธอก็ได้มาสะดุดตาที่ร้านทาโกยากิ เพราะร้านแห่งนี้ตกแต่งได้เหมือนบ้านเกิดของเธอเลย และเธอก็เดินเยี่ยมชมต่อไปเรื่อยๆ จนมาสะดุดที่ร้านไอศกรีมแห่งหนึ่ง และเธอก็ได้แวะเข้าไปนั่งพักผ่อนในร้าน พวกเธอก็ได้สั่งขนมว่างและสลัดมากินกัน เธอก็บอกว่าอาหารที่ประเทศไทยอร่อยมาก และราคาก็ยังไม่แพงอีกด้วย เสร็จก็ได้ออกเดินสำรวจร้านค้า และเธอก็ได้มาสะดุดที่ร้านแห่งหนึ่ง เธอน่าจะถูกใจมากนะครับ เพราะเธอได้เลือกเสื้อผ้าตั้งหลายชิ้นเอานานเป็นชั่วโมงเลยนะครับ สุดท้ายก็ได้ของติดไม้ติดมือ และเธอก็ได้เดินออกจากห้างมา พร้อมกับสีหน้าดีใจและโชว์ถุงสินค้าที่เธอได้มา สมกับเป็นยูทูบเบอร์สายแฟชั่นและความงามจริงๆ หลังจากนั้นเธอกับเพื่อนของเธอก็ได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟฟ้า เพื่อมุ่งหน้าไปสถานีต่อไป เมื่อซื้อตั๋วเสร็จ เธอก็ขึ้นรถไฟและเริ่มเดินทาง เธอก็พูดถึงอดีตตอนที่เธอเคยขึ้นรถไฟผิดสาย และต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงบ้าน เหมือนกับเดินในเขาวงกตเลย หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ร้านขายของน่ารักน่ารักแห่งนี้ เธอก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปเรียกชมเรียกซื้อกัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร เธอก็อยากได้ไปหมดเลย แต่เธอก็แอบกังวลอยู่นะครับ ว่าเธอจะชำระสินค้ายังไง ภาพก็ตัดมาตอนที่เธอนั่งตุกตุก เธอตื่นเต้นมากถึงกับร้องว้าวขึ้นมาเลย เมื่อตุกตุกได้ออกตัว นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกในการนั่งตุกตุกที่ชื่อดังของประเทศไทยเลย ดูเหมือนว่าตุกตุกจะพาเธอมาย่านอาหาร และเธอก็ได้สั่งผัดไทยกับมาม่าต้มยำกุ้งมากิน และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกในการกินมาม่าต้มยำกุ้งของเธอเลย รสชาติอาหารช่างอร่อยเหลือเกิน เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้ถูกเอาเปรียบเรื่องราคาสินค้าเลย และพ่อค้าแม่ค้าที่ประเทศไทยก็น่ารักทุกคน ตอนนี้เธอรู้สึกแฮปปี้สุดๆ และเธอก็ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปกับเพื่อนของเธอ หลังจากเดินเที่ยวมาทั้งวันแล้ว เธอก็ตัดสินใจเข้าไปนวดเพื่อผ่อนคลาย หลังจากเธอได้นวดแล้ว เธอก็รู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก เธอยังบอกอีกว่าถ้ามีเวลา เธอจะแวะมานวดทุกๆวันเลย เพราะมันทำให้เธอคลายจากความเหนื่อยล้า ตื่นเช้าวันต่อมา เธอก็ยังแวะไปที่ร้านชานมแห่งหนึ่ง เธอรู้สึกชอบชาไทยเป็นพิเศษ เธอได้สั่งชานมไข่มุกมากิน เธอบอกว่าชากำลังหวานพอดีไม่เยอะเกินไป และเธอมองดูเวลาก็จะไม่ทันแล้วครับ เธอจึงรีบวิ่งเพื่อให้ทันการเดินทางมายังราชบุรี แคมป์ช้างเผือกนะครับ เธอรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ที่จะได้มาสำรวจและเธอจะได้ขี่ช้าง เพราะที่นี่ขึ้นชื่อมากนะครับกับการท่องเที่ยวแนะนำมา เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทย ต้องไม่พลาดที่จะมาเที่ยวที่นี่สักครั้ง สถานที่นี้จะเป็นสถานที่ดูแลและเลี้ยงช้าง เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นการแสดงช้างหรือนั่งช้างและอาบน้ำช้างอีกด้วย เธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ขี่ช้างเป็นครั้งแรก ในมือของเธอมีกล้วยที่จะเตรียมเป็นของว่างให้กับน้องช้าง เธอดูตื่นเต้นและพร้อมเต็มที่ ที่จะขี่น้องช้างในครั้งนี้ ตอนนี้ก็ได้มาถึงคิวของเธอแล้ว เธอรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับในการขึ้นขี่ครั้งแรก เธอบอกว่ารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย เธอกับเพื่อนของเธอก็ได้ประสบการณ์ในการขี่และผจญภัยในครั้งนี้ เธอกับเพื่อนได้หัวเราะและมีความสุขมากในการขี่ช้าง นี่ก็จะเป็นการสัมผัสกับวัฒนธรรมและการผจญภัยและความประทับใจที่น่าจดจำของเธอ และเธอก็ได้นำกล้วยที่เธอถือมาในครั้งแรก ยื่นให้กับน้องช้างเพื่อเป็นอาหารว่างของน้องเขา เธอบอกว่ามันวิเศษจริงๆ ไม่ใช่แค่มีความสุข เธอยังรู้สึกใกล้ชิดกับสัตว์ที่แท้จริง ไม่นานนักเธอก็ได้เวลาบอกลากับน้องช้างแล้ว เธอจึงนำกล้วยมาให้น้องช้างก่อนที่จะจากลากันในวันนี้ และเธอก็ได้มาแวะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเธอก็ได้สั่งอาหารดังของประเทศไทยคือต้มยำกุ้งมากินกันอีกนะครับ ก่อนที่พรุ่งนี้เช้า เธอก็จะเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นแล้ว คลิปของเธอก็จะประมาณนี้นะครับ กับการท่องเที่ยวประเทศไทย เธอดีใจที่ได้สัมผัสวัฒนธรรมของประเทศไทยเรา พร้อมกับกินอาหารที่อร่อย และผู้คนก็น่ารักอีกด้วย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กัน กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ
タイティー美味しい。毎日1体、毎日1日ティーしてたんで、1日1ティーしてたので、毎日、今回もこれで最後です。でもこれね、まあ、空港価格だからかわかんないけど、普通だったら45バーツくらい、50バーツくらいで。